โดยในช่วงค่ำของวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมาครับวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวาระครบรอบ 107 ปีวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์จุดประทีปโคมเอกเพื่อบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
พร้อมด้วยกาลสมัย
พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์
สดจากทุก โร
พร้อมกันนี้บนพื้นที่ลานธรรมก็ได้สว่างไสวด้วยดวงประทีป
ภัย ปราศจากทุกโศกโรคภัย
ที่มีการแปลอักษร เนื่องในวาระครบรอบ 107 ปี
ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงชาศักดิ์สิทธิ์
วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้นำผู้มีบุญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย
ทั้งรัศมีกำลังฤทธิ์
กล่าวคำบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายและร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย
ด้วยบุญกุศล
จากนั้นท่านประธานสงฆ์คือพระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมวิเทศนะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายได้นำสาธุชนทั่วโลกกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งผังสำเร็จในชีวิต
โคมไฟ เพื่อน้อมถวายเป็น ชาเจ้าทั้งหลาย
จากนั้นท่านประธานสงฆ์ครับได้เมตตาอ่านทบทวนโอวาทเนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย
บริสุทธิ์กายวาจาใจ ในทุกที่ทุกสถาน
โดยมีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า หลวงพ่อชื่นใจและปีติใจกับการสร้างบารมีของลูกๆทุกคน
ตระกูลสัมมาทิฏฐิ
บุญที่เราได้ทำในวันนี้ไม่ใช่เล็กๆน้อยๆ เพราะว่าเป็นวาระพิเศษตรงกับวันขึ้น
ให้ได้ไปดุสิต 167พ่อชื่นใจ
15 ค่ำเดือน 10 ซึ่งตรงกับวันที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านบรรลุวิชาธรรมกาย
ปีติใจ
และก็ขยายวิชาธรรมกายมายังพวกเราและชาวโลก
กับการสร้างบารมีของลูกๆทุกคน
บุญที่พวกเราได้มาร่วมกันสั่งสมบุญร่วมกันในวันนั้น
ในวันนี้ ซึ่งเราได้
จึงเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนมีความปลื้มปีติยินดี ในสิ่งที่เราได้ทำในวันนี้ จากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์นะครับได้ย่ำระฆังทองระฆังธรรมจำนวน 107 ครั้ง พร้อมกันนี้นะครับท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา จากนั้นนะครับได้แจ้งเป้าหมายต่อไปของการสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร นั่นก็คือ 6,788 ล้าน
ให้เป็นมหาเศรษฐี
140,140 จบ
อายุ
เนื่องในวาระครบรอบแห่งวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารครบรอบ 140 ปี โดยในปีนี้นะครับจะตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 และเน้นย้ำให้ทุกท่านสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรด้วยความปลื้มปีติและสวดอย่างถูกหลักวิชาด้วยจิตเกษมใจผ่องใสครับ
วันนี้ก็มาทำบุญที่วัดตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ก็ช่วงสุดท้ายจะไม่พลาดนะคะ ก็คือเรามาสวดชิจังเมบูชาธรรมครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย หลวงปู่วัดปากน้ำนะคะ ซึ่งท่านมีพระคุณอันยิ่งใหญ่สำหรับชาวโลกและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในการที่การเกิดมาในครั้งนี้ ซึ่งเป็นการเกิดที่ยากมากนะคะ เพราะว่าพญามารก็จะกันไว้ เพราะว่าการที่ท่านเกิดมาจะนำความแสงสว่างให้กับชาวโลกนะคะ ให้รู้วิธีการพ้นทุกข์พ้นภัยจากวัฏสงสารนะคะ ซึ่งการสวดธรรมจักรนี้ก็คือเป็นการสวดซึ่งเป็นปฐมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นการสวดบูชาคุณท่าน ซึ่งการที่เราสวดธรรมจักรเยอะๆ เราก็ทำให้เราเองเนี่ยก็จะพบแต่สิ่งที่ดีงาม และก็ชาวโลกก็จะ ประสบแต่ความสุขความสำเร็จ แล้วก็พ้นจากภัยพาลด้วย นั่นเป็นสิ่งที่พวกเราที่เป็นลูกหลานหลวงปู่ ในเมื่อหลวงปู่มอบมรดกธรรม และก็วิชาธรรมกายให้เราแล้ว เราต้องช่วยกันนะคะ เมื่อเราสว่างโลกก็สว่างด้วย เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาช่วยกันขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลก ถ้าเราสามารถทำให้ชาวโลกเข้าถึงวิชาธรรมกายได้ โลกนี้ก็จะเป็นโลกที่น่าอยู่ที่ปลอดภัยสำหรับชาวโลก และเราก็จะเข้าถึงวิชาธรรมกายหลุดพ้นจากภัยในวัฏสงสารมากมาย ซึ่งพระคุณอันนี้เป็นพระคุณที่ยิ่งใหญ่นะ เราต้องทดแทนพระคุณท่าน วันนี้ฉะนั้น ดิฉันเองก็ตั้งใจนะคะ มาทดแทนพระคุณท่านตั้งแต่เช้าจนเย็นจนสวดชิตังเม คือจะไม่พลาดเลยนะคะ ซึ่งเราก็อธิษฐานขอบุญบารมีท่านให้ช่วยปกป้องคุ้มครองเราและครอบครัวก็สม่ำเสมอตลอดมา ท่านอยู่ในใจเราตลอดและเราก็อยู่ในกลางท่านตลอดนะคะ
ดิฉันมีความปลาบปลื้มมากเลยที่ได้มาร่วมบุญในวันนี้ จริงๆแล้วก็ปลาบปลื้มในทุกๆบุญที่ได้ทำแล้วก็ได้ร่วมมาทุกบุญ แต่วันนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆเลย ได้ตามมาระลึกถึงพระคุณของหลวงปู่ หากไม่มีท่านแล้วเราจะไม่มี ทางได้รู้จักวิชาธรรมกาย ซึ่งทำให้ดิฉันและครอบครัวได้ติดตามมาทำบุญกับหลวงปู่เนี่ยในทุกๆปี และก็วันนี้ด้วยเช่นกันค่ะ ในวันพิเศษที่เราได้มาสวดธรรมจักรในวันนี้นะคะ ปกติแล้วที่บ้านจะสวดธรรมจักรกันทุกๆคนในครอบครัวอยู่แล้ว แล้วก็ส่งผลตลอดค่ะ แต่วันนี้เป็นวันที่พิเศษจริงๆเลย ความปลื้มของดิฉันเนี่ยก็มีมากกว่าเดิมหลายเท่ามากเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านในครั้งต่อๆไปนะคะ อย่าได้พลาดโอกาสที่ทำให้เราได้ปลาบปลื้มและติดตามพระเดชพระคุณหลวงปู่สร้างบุญบารมีไปทุกภพทุกชาตินะคะ